มาต่อกันที่วงการเพลงกันบ้างค่ะ ถ้าพูดถึงวงดนตรีที่มีเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์ เชื่อว่าชื่อวงมัสเก็ตเทียนี่ต้องอยู่ใน list รายชื่อของใครหลาย ๆ คนแน่นอน เพราะว่าวงนี้เนี่ยก็มีเพลงเพราะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงแค่คุณของขวัญรวมถึงเพลงใจความสำคัญที่เปิดเพลงขึ้นมา รับรองว่าคุณผู้ชมต้องร้องตามกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ และนี่แหละค่ะถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถดึงดูดแฟนเพลงได้ ก็คงจะเป็นเสียงแหบเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเท็น ชาครีย์ ลาภบุญเรืองนักร้องนำของวงนั่นเอง และแม้ว่าเราจะได้ยินเพลงของเขาอยู่ตลอดเวลา แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะวงนี้ห่างหายจากการออกซิงเกิลเพลงไปนานถึง 9 เดือน จนหลายๆ คนก็คิดว่าที่หายไปนั้น เป็นเพราะเจ้าตัวมีปัญหาเรื่องเส้นเสียงอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเทนนะคะก็เคยป่วยหนักมากๆ จนต้องพักงานไปช่วงหนึ่งเลยละค่ะทีนี้นะคะเรามาเจอหนุ่มเทนเขาก็บอกค่ะว่าจริง ๆ แล้ววงมัสเก็ตเทียไม่ได้หายไปไหนเลย แต่ว่าช่วงที่ผ่านมานั้นทางวงมีการทัวร์คอนเสิร์ตโดยตลอดทำให้ไม่ค่อยได้มาออกสื่อค่ะ ส่วนปัญหาเรื่องเสียงที่เกิดจากกรดไหลย้อนนั้น ตอนนี้ก็ดูแลร่างกายจนดีขึ้นแล้ว แล้วก็กลับมาร้องเพลงพร้อมกับทัวร์คอนเสิร์ตได้ตามปกติค่ะ ส่วนเรื่องผลงานเนี่ยตอนนี้แฟนๆของวงมัสเก็ตเทียเตรียมดีใจกันได้เลยค่ะ เพราะว่าเขานั้นกำลังจะออกซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่านาฬิกาภายในสิ้นเดือนนี้รวมถึงการออกอัลบั้มที่ 3 ภายในปลายปีนี้อีกด้วยค่ะ
จริงๆจริงๆมันไม่ได้หายนะครับเพราะว่าอย่างเรื่องเสียงก็เป็นเรื่องนานมาแล้ว แต่ที่เราหายไปเนี่ยที่เราไม่ค่อยได้ไปออกสื่อที่ไหนเพราะว่าเราทัวร์คอนเสิร์ตตลอดอย่างเราตั้งแต่อัลบั้มชุดที่2เนี่ย จนถึงวันนี้ก็เกือบ5 ปีแล้วที่เราทัวร์คอนเสิร์ตตลอดไม่ได้หยุดจริงๆไอ้ตัวเสียงที่มีปัญหามันเป็นเรื่องกรดไหลย้อนซึ่งมันเป็นนานมันเป็นนานแล้วแล้วก็ การดูแลของผมก็คือออกกำลังกายทานอาหารให้มันถูกกับโรคแค่นั้นเองครับส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรฝากไม่เกินปลายปีนะครับ อัลบั้มใหม่เราน่าจะวางแล้วก็อัลบั้มชุดนี้พิเศษคือเรา produce กันเองด้วยก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับที่รอฟังเพลงใหม่พวกเราอยู่นะ ไม่เกินปลายปีนี้เตรียมซื้อกันได้แล้วก็ ซิงเกิลนาฬิกาปล่อยพร้อม MV สิ้นเดือนนี้แน่นอนครับ
Produce เองขนาดนี้นะคะสำหรับแฟนคลับของวงนี้ต้องไม่พลาดนะคะที่สำคัญต้องซื้อแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ